อ่ะอันนี้หลังจานด้วยนะ ถ้าคุณตะแคงนะ นี่หลังจานด้วยนะจานในหุ่นเทียนนะแล้วหล่อออกมาผมอะเอาจริงไหม ผมยังไม่รู้เลยที่ไหน ผมชอบซื้อพระที่ผมยังไม่รู้ที่แต่ผมเชื่อว่าถ้าผมหารูปต้นแบบ เจอ ผมต้องรู้ว่าเนี่ยเหรียญหลวงพ่ออะไร
คลาสสิกดิ
อ่าถ้าผมหาเหรียญต้นแบบเจอนะผมต้องรู้เนี่ยหลวงพ่ออะไร เนี่ย ท่านนั่งคุกเข่าแบบเนี้ย บางคนก็ยัดเป็นพ่อแดงเขาไปได้อิฐนั่งคุกเข่าไป
อืม
ครับขอบคุณครับ แต่ก็เป็นไปได้นะยันสี่ถ้าข้างในมีอุม้วนอย่างเงี้ยก็จะเป็นพ่อแดงเขาไปได้อิฐได้ ก็ เห็นไหมฮะผมยังไม่ได้รู้ทุกอย่างแต่ถ้าผมอยากจะเป็นผู้รู้ผมต้องซื้อมา วิจัยหาข้อมูล อีกหนึ่งเหรียญหายากของเมืองนครปฐมครับพระปรัดผัน นี่พระปรัดผัน วัดบางช้างเหนือ ไปดูในลำดับเจ้าอาวาสนะครับวัดบางช้างเหนือคุณจะได้เห็นชื่อพระประหลัดผันแน่นอน แต่ถ้าคุณไปหารายชื่อพระประหลัดผัน นะวัดเทียนดัดคุณอาจจะไม่เจอลำดับเจ้าวาดที่เป็นชื่อพระประหลัดผัน นี่ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่อยู่ในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด นะครับนี่ก็หายาก อ่ะมาต่อไป ปิดตาพ่อเดิมอันนี้ไม่ต้องพูดกันละ พออินวัดโบสถ์นี่ก็สุดยอด อ้าวดักขนนวันนี้ มีให้สององค์ นะครับนี่ดักขนน เห็นไหมเนื้อสมเด็จวัดดักขนนอ่ะแฟนเพจผมเนี่ยนะ สบายใจอ่ะเพราะอะไร เล่นไปแล้วเห็นไหมเนื้อของสมเด็จวัดดักขนนไม่เหมือนวัดอื่นครับ ไม่เหมือนวัดอื่นครับ แล้วเก้าชั้นเนี่ยสูงถ้าไพ่ตองต้องรีบแขวน ก็ลำดับ พลังจิตกรรมฐาน ยิ่งหลายชั้น ยิ่งอยู่สูงส่งมาก สมเด็จวัดดักขนน แม่กสิทธิ์ล้างแล้วกี่วันจะกลับพรุ่งนี้จะกลับแล้วครับ อ้าวเก้าชั้นทั้งคู่แปดพัน แปดพันแปดพัน อ่านะฮะแปดพันกับแปดพันองค์ละแปดพันใครพิมพ์ปิดก่อนเลือกองค์ได้ อันนี้หนึ่งอันนี้สอง หนึ่งสองใครพิมพ์ก่อนปิดได้ สมเด็จวัดดักขนนปู่สุขเสกกับพระคงบางกะพี อ่าปู่สุขเสกกับพระคงบางกะพี สมเด็จที่จะเป็นสมเด็จประจำจังหวัดชัยนาทผมบอกได้แค่นี้ครับ แหมผมหยิบดักขนนมาให้องค์ละหลักพัน นะครับ ผมใส่ไข่ปลาเลย นะ นี่ผมเก็บไว้หนึ่งองค์ ผมรับซื้อตลอดผมประกาศรับซื้อไม่อั้นนะซื้อไม่หยุดนะครับ สมเด็จวัดดักขนนมาเลย หลวงพ่อฤาษีลิงดำเอาสวยๆ เอาพันเดียว พันเดียวหลวงพ่อฤาษีลิงดำจัดให้ อะไรนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพันเดียว อ้าวนี่นะครับ อะไรที่แบบว่าหาได้ง่ายๆอ่ะผมให้เพื่อนๆสบายใจหมดแล้วครับ หลวง ดักขนนสามชั้นเหมือนเหมือนครับคือพระเนื้อเดียวกัน จะให้ทำพิมพ์ไหนก็เหมือนกัน อ่าพระนะถ้าครกเดียวกันจะกดเป็นกี่พิมพ์ก็เหมือนกันครับ พอฤาษีปิดแล้ว แม่นี่เหรียญหล่อ นี่เจ้าคุณจุ้ยประสามปื้ม ขอสมเด็จระฆังหลังค้อนหน่อยไม่มี นี่เจ้าคุณจุ้ยวัดสามปลื้ม นี่เห็นไหมนี่ก็ไม่เคยเจอนะเจอแต่เนื้อผง อันนี้เจอเนื้อทองผสมแล้วดูดิครับ เนื้อแดงครับเพราะทามันยังแตก นี่ เจ้าคุณจุ้ยว่าสามปื้มทองผสมหายาก เดี๋ยวบางคนก็ไม่รู้จักอีก อันนี้เป็น พระปิดตาที่ต้องบอกว่าอ่ะนี่ให้ถาดเลย ก็ ชงนสงสัยกันอยู่พอสมควรเมฆพัดแบบนี้หยิบมาคุณต้องรู้ก่อนว่าแท้หรือเก๊ อ่ะเมฆพัดแบบนี้แท้อยู่แล้ว เนื้อหาสาระก็ตรงกับประมาณปู่จันทร์บ้านยาง ไม่เคยอ่านลายมือด้วย อ่าอันนี้มาส่องลายนิ้วมือนะ ลายมือลายมือลายมือ ปิดตาให้หน่อยเพื่อนๆ นะปิดตาที่ไหน อ่านี่แท้ดูง่าย ปิดตาท้องมียันอุหล่อขึ้นไป เขาเล่นหาเป็น นะ วัดกัลยา รู้เยอะ ก็จะได้เปรียบแบบนี้เขาเล่นหาเป็นวัดกัลยา ซึ่งวัดกัลยามีกีบบัวเหมือนบัวบุญถูกไหม อ่าแต่ นะ เจ้าคุณวัดกัลยานั้นน่ะ ได้เทพระเมฆพัดหรือเปล่า อันนี้ต่างหากครับคือคำตอบ หรือ เอาพระหลวงปู่บุญแค่ไปแจก น่าสนใจนะแต่หลวงปู่บุญเกี่ยวพันกับวัดกัลยาอยู่แล้วเพราะประวัติหลวงปู่บุญและหนังสือหลวงปู่บุญหนังสือบุญวิถี ที่จัดทำขึ้นในปีสองสี่เจ็ดสี่ทำโดย ท่านเจ้าคุณวัดกัลยา ครับสวัสดีครับพิพจน์เมืองนนท์นี่เลย นะครับนะพิพจน์เมืองนนท์นะครับก็มีทายาทคือน้องเอ็มเมืองนนท์ที่เป็นเซียนพระมีคุณภาพอีกท่านหนึ่งเลยของประเทศไทยเรา เขาเล่นเป็นนะ ปิดตาของวัดกัลยา อ่าถ้าแค่ คนเขา บอกเราก็คือแค่นี้แต่สำหรับผมก็อยากจะรู้ลึกไปอีกว่า วัดกัลยามีการเทพระเมฆพัดไหม อ่า หรือพระปิดตาเนี้ยแค่เจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาเอาของหลวงปู่บุญไปแจก น่าสนใจ แต่มีคนรับจากวัดกัลยาเขาก็บอกว่าเป็นวัดกัลยา
แล้วปกวัดกัลยาเนื้ออะไรอ่ะ
ปกวัดกัลยาก็เนื้อเด็ดเป็นปั๊มไง อันนี้เด็ด พอเต้าวัดเกาะวังไทรใช้ไปเลย นะฮะ ปืนยิงกอกปากยังไม่เป็นไรเลย เนี่ยพอเต้าวัดเกาะวังไทรปิดตาพอเต้า เอ้ยอันนี้นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอที่พูดถึงพอเต้ามาไล่เรียงลำดับกันก่อน อันนี้ปู่บุญ นะทุสานิมะ เห็นไหม ปู่บุญเนี่ยเมฆพัดเขาก็จะเก่ากว่าหลังปีสองพันห้าร้อย นี่ปู่บุญ เห็นไหมทุสานิมะ นี่ปู่บุญ เห็นไหมครับว่าถ้าทันปู่บุญเก่า ไม่ทันปู่บุญ ใหม่และก็คนละพิมพ์ เห็นไหมนี่ก็จะใหม่เหมือนกันซึ่งเมกะพัดดูความเก่าความใหม่ง่ายนิดเดียว นะครับ ปูบุญ มีเนื้อ ทองฝาบาทหรือทองเหลืองไหม ตึบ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  พูดอย่างนี้ อ่ะเอาไป มีไหมครับ คำตอบคือมีแน่นอน ก็ปู่บุญสร้างเจ้าสัวเนื้อทองผสมได้ ปู่บุญสร้างพระชัยได้ ปู่บุญก็ต้องเทเนื้อทองผสมได้อยู่แล้ว อ้าวไปถ้าพร้อมแล้ว นะครับ นี่ ไฮไลท์ก็คือทองผสมทองผสมปู่บุญอะไรก็แพงหมดอ่ะ พอเต้า นะ หนึ่งพัน พันสอง พันพันสอง ผมมีคลิปสอนดูเมกสิทธิ์อยู่ใน YouTube เยอะมากย้อนไปเปิดดูครับหนึ่งพันพันสองพอเต้าไว้เกาะวังไซ หลานแท้ๆว่าช่างตากล้อง นั่งสมาธิตัวท่านลอยติดเพดาน ครับหนึ่งพันอ่ะมีพันกับพันสอง พันสองตามมีคำว่าปิดด้วยพี่ด็อกเอียเนี่ยเรียบร้อยเสร็จพี่จิง ต้องมีคำว่าปิดด้วย นะครับ โอ้โห ตอนเนี้ยพระหลวงปู่บุญเห็นไหม มีคือ มันชัดเจนเพราะมีทองผสมด้วย นะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พระอุตราการบดีแล้วก็มาเป็นพระพุทธวิถีนายกแปลงร่างเป็นเสือได้ ทำผงยาจินดามณีได้ นะพระเนื้อดิน นะเสียนล้นสะดุ้งกลับก็เป็นแสนยาจินดามณีก็เป็นล้านเจ้าสัวก็เป็นล้านพระชัยป้อมเล็กป้อมใหญ่พระชัยรอสอก็หลายแสน เมฆพัดต้องเล่นแร่แปรธาตุจึงจะเป็นโลหะผสมขึ้นมาเกิดเป็นทนสิทธิ์ แค่สมัยก่อน คนขายพระก็ฟังต่อกันมาใช่ไม่ใช่แต่ตอนนี้ นะข้อมูลชัดเจน แล้วก็ไม่มีใครเปิดถูกแล้วด้วยแล้วก็เดินหาก็ไม่เจอแต่อย่าไปโดนยุค ที่ไม่ใช่หลวงปู่เข้ากันแล้วกัน เห็นไหม นี่คุณคิดว่า พระหลวงปู่นกกาบางแก้วนะเมฆพัดปู่บุญเนี่ย ปู่บุญกับปู่นาคหัวจระเข้อายุเท่ากันนะเมฆพัดปู่บุญจะถูกกับเมฆพัดปู่จันทร์ไหม เมฆพัดปู่บุญจะถูกกับเมฆพัดปู่นาคไหมเมฆพัดปู่บุญวัดกลางบางแก้วจะศักดิ์ศรียิ่งย่อนกว่าเมฆพัด เพราะป้องวัดหลุมดิน ไหม นะ โหยเอาไปหนึ่งหมื่น อ่าหนึ่งหมื่น นี่หนึ่งหมื่น อันนี้พิมพ์หายาก นะหมื่นสองหมื่นหมื่นหมื่นสองทองผสมค่อยว่ากัน ใครยังไม่มีเก็บไป คุณแขวนไปเลยถูกกว่าเจ้าสัวสองอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นสอง นะครับ นี่
หมื่นสองจริงๆ บอกพี่มาก่อนนะ
อ่ะหมื่นสองพี่จิงขึ้นก่อนวัดกันที่เน็ตแล้วล่ะตอนนี้ เหลือองค์ละหมื่นสององค์ อ้าวพี่ชาพานปิดหนึ่งหมื่นหนึ่งหรือสองปิดก่อนเลือกก่อน หนึ่งหรือสองพระปู่บุญน่ะสวยๆราคาองค์ละหมื่นเนี่ยมัน ผมบอกนะ พุทธคุณปูนน่ะไม่มีหมื่นเดียวหรอกครับ ไม่ทันท่านลูกศิษย์ท่านยังแพงกว่านี้เลย นะศักดิ์ศรีท่านไม่ยิ่งหย่อนก็หลวงปู่นาคพระจระเข้ อ่ะโอเค นะทันทันไม่ใช้กันถูกต้อง นะ อันเนี้ยผมเล่นพระโดยที่บอกข้อมูลและให้คุณตัดสินใจเอง ต้องรอให้องค์ละสามหมื่นอ่ะโอ้อยากได้สามหมื่นสองหมื่นห้าซื้อได้เลยเอออย่างเงี้ย นะเรา ไปให้ความสำคัญกับพระที่ราคาแต่สำหรับผมให้ความสำคัญกับพระ นะที่องค์พระที่ผมรู้ว่ามีอะไรในองค์พระนั้น ทองผสม ก็อะไรที่เป็นเนื้อทองผสมหลวงปู่ก็แพงหมดอะปิดตาเมกะพัดหมื่นกว่าบาทพอเป็นปิดตาทองผสมห้าหกหมื่น อ๋อไปอ้าว นี่ ครับสวัสดีครับคุณเอ็มนครปฐม ทองเหลืองสองหมื่นก็ แล้วแต่ครับ นะ เจอเมกะพัดร้อยองค์จะเจอทองเหลืองสักองค์อะไรที่เป็นทองเหลืองบุญแพงหมดนะครับ นะราคาแรกมาเวลาเดินครับผม อะไรที่เป็นหลวงปู่บุญแล้วเป็นเนื้อทองผสม แพงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นป้อมใหญ่ป้อมเล็กปิดตา ปิดตาป้อป้องทองเหลือง เกือบแสนถูกต้อง ปู่บุญทองเหลืองหายาก อ้าวเหลือเวลาอีกห้าสิบแปดวิ ใครจะได้ไปไปดูกันครับ ก็ต้องบอกว่า หายากกว่า พระชัยป้อมเล็กป้อมใหญ่เชลรูด สามสิบเก้าวิสุดท้าย เนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกับเมกะพัท เห็นไหมฮะ พอเป็นพิมพ์เดียวกันมันมันจบอ่ะมันไม่ต้องมีข้อสงสัยครับ ไม่มีอะไรที่จะมาสงสัยได้ นะครับ เอาละครับเหลือเวลาอีกสิบเจ็ดวิสุดท้ายแบบนี้เขาเรียกว่ามีตังเหมือนกันมีพระเหมือนกันไม่ได้เก็บยังไงให้ชนะ เออเก็บยังไงให้ชนะ เก็บให้จบเก็บยังไงให้ชนะ หมดเวลาครับ โหโหนะฮะเก็บยังไงให้จบเก็บยังไงให้ชนะ พิมพ์ฉับพลันรังสีแขวนแล้วชีวิตไม่มืดมนครับ นะเก็บยังไงให้จบเก็บยังไงให้ชนะ นั่นแหละครับคือคำตอบ และใครที่มีพระเครื่องเหล่านี้ นะครับเวลาคนที่เขาเจอเมกะพัท เขาจะนึกถึงแล้วว่าทองผสมนั้นอยู่ที่ใคร เวลาเขาลง เฟซบุ๊ก แล้วเป็นเนื้อแปลกๆแล้วสุดยอด นะครับ นะ เป็นไลฟ์ ประมูลพระเครื่องที่ไม่เคยอ่านตัวเลข ราคา ผมมีหน้าที่นำมาให้เพื่อนๆ แค่นั้น พระมีองค์เดียวเจ้าของมีได้คนเดียวครับ นะ บางครั้ง อยากมีเหมือนเขา อยากมีรถเหมือนเขาพรุ่งนี้ไปซื้อรถได้ อยากมีบ้านหลังใหญ่เหมือนเขาในโครงการเดียวกันไปซื้อได้ แต่อยากมีพระเหมือนเขามันยากไหม